เด็ก5คนหัวเราะวิ่งไปที่ป่าเขา แต่กลับก้าวเข้าสู่กับดักแห่งความตาย 11 ปีต่อมา กระดูกของพวกเขาถูกฝังบนเขาที่ทุกคนค้นหาแล้วเบาะแสที่ฆาตกรทิ้งไว้ทำให้ขนลุก ใครกัน ด้วยวิธีที่โหดร้ายเช่นนี้ ยุติวัยเด็กของพวกเขาหนึ่งในสามคดีลึกลับใหญ่ของเกาหลี คดีเด็กชายกบหายตัวไป ความจริงยังคงเป็นปริศนา คุณกล้าพอหรือไม่ มากับฉัน เปิดเผาความลับอันมืดมิดนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องราว คือเมืองแทกู สถานที่ที่คึกคักแต่ธรรมดา วันที่ 26 มีนาคม 1991 วันนั้น เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่น โรงเรียนหยุด เด็กๆร้องดีใจ ในที่สุดก็ได้เล่นอย่างเต็มที่ เด็กชาย 5 คนจากโรงเรียนประถมซองซอ คิมจงชิกอายุ 9 ปี พักชานอินอายุ 10 ปี คิมยองกยูอายุ 11 ปี โจโฮยอนอายุ 12 ปี วูชอนวอนอายุ 13 ปี พวกเขารวมตัวกัน ปรึกษากันว่าจะไปที่ภูเขาวุนยง จับสัตว์ตัวเล็กที่เรียกว่าซาลาแมนเดอร์ไฟ สำหรับเด็กๆ มันเหมือนการผจญภัย เต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น ภูเขาวุนยงไม่ได้ไกลมาก เพียง 3 กิโลเมตร ระดับความสูงก็ไม่มาก ปกติมักมีเด็กๆไปเล่นที่นั่น ผู้ใหญ่ก็ไปออกกำลังกายที่นั่น แต่ไม่มีใครคาดคิด การออกนอกบ้านง่ายๆ ครั้งนี้ จะกลายเป็นฝันร้าย เด็กชาย5คนสะพายเป้ใบเล็ก หัวเราะและสนุกสนาน ก้าวไปบนเส้นทางนี้ ร่างของพวกเขาค่อยๆหายไปในป่าเขา การเดินทางครั้งนี้ คือตลอดกาล คืนนั้น เด็กๆไม่กลับบ้าน พ่อแม่เริ่มตื่นตระหนก พวกเขาวิ่งไปทั่วถนนและตรอกซอกซอย ตะโกนเรียกชื่อลูกๆ แต่ไม่มีการตอบกลับ ด้วยใจที่ร้อนรน ไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ตอนนั้นกำลังมีการเลือกตั้ง กำลังตำรวจส่วนใหญ่ถูกดึงไป ตำรวจพูดอย่างผิวเผินว่า หายตัวไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง คุณลองหาด้วยตัวเองก่อน พ่อแม่ไม่มีทางเลือก ทำได้เพียงค้นหาตลอดทั้งคืน จากมุมถนนถึงตีนเขา ทุกมุมไม่ปล่อยผ่าน แต่เด็กๆ เหมือนระเหยหายไปจากโลก เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อแม่รีบไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เด็ก5คนหายตัวไปพร้อมกัน เรื่องนี้ผิดปกติเกินไป ตำรวจเริ่มให้ความสำคัญ ส่งตำรวจกว่า 300 นาย เริ่มค้นหาบนเขา มีชาวบ้านบอกว่า เคยเห็นเด็กๆที่ภูเขาวุนยง ดังนั้นตำรวจจึงเน้นไปที่ที่นั่น ภูเขาวุนยงเล็กๆ ถูกพลิกกลับด้านในออก แต่ก็ยังไม่มีเบาะแส วันที่ 3 ตำรวจเพิ่มความเข้มข้น รวมถึงโรงงานร้าง บ้านเก่าๆ ถูกค้นหาทุกหนแห่ง ยังคงไม่พบอะไร ข่าวแพร่กระจาย สื่อเริ่มรายงานอย่างบ้าคลั่ง คดีสูญหายนี้กลายเป็นจุดสนใจของทั้งประเทศ แม้แต่ประธานาธิบดีเกาหลีในตอนนั้น ก็ตกใจ เขาสั่งให้ทำการค้นหาอย่างละเอียด ทั่วประเทศระดมคน 320,000 คน รวมถึงตำรวจและทหาร ในประวัติศาสตร์เกาหลี เป็นขนาดที่ไม่เคยมีมาก่อน ใบปลิวตามหาคน 200 ล้านใบ กระจายไปทั่ว บนกล่องบุหรี่ พิมพ์รูปเด็กๆ เงินรางวัลสูงถึง 42 ล้านวอน ทั้งประเทศกำลังตามหาเด็ก 5 คนนี้ แต่โชคชะตา มักโหดร้ายเสมอ การระดมครั้งใหญ่เช่นนี้ กลับไม่มีผลลัพธ์ เด็กๆ เหมือนถูกอากาศกลืนกิน ไม่มีร่องรอย ไม่มีเบาะแส ความหวังของพ่อแม่ค่อยๆถูกบดขยี้ พวกเขาลาออกจากงาน เดินทางไปทั่วประเทศ เพียงเพื่อหาลูก พ่อแม่บางคนถึงกับเสียชีวิตในความสิ้นหวัง พ่อของคิมจงชิกเป็นหนึ่งในนั้น เขาจากไปด้วยความเสียใจ ปิดตาตลอดกาล เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า คดีค่อยๆเย็นลง ตำรวจเลิกค้นหา แต่พ่อแม่ไม่เคยหยุด ในใจของพวกเขายังคงมีความหวังเล็กๆ เมื่อไม่พบศพ เด็กๆ อาจจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ความเป็นจริง มักโหดร้ายกว่าจินตนาการ วันที่ 25 กันยายน 2002 หลังจากหายตัวไป 11 ปี โทรศัพท์สายหนึ่ง ความเงียบ บ่ายวันนั้น สำนักข่าวในเมืองแทกู ได้รับโทรศัพท์นิรนาม อีกฝ่ายพูดอย่างเย็นชา เด็กชายกบที่คุณตามหา แท้จริงแล้วถูกฝังที่ภูเขาวุนยง สำนักข่าวแจ้งตำรวจทันที ตำรวจตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่ไม่นาน ทีมก่อสร้างของโรงเรียนบนภูเขาวุนยง แจ้งตำรวจว่า ขณะที่พวกเขาขุดหลักฐาน พบศพ ตำรวจตกใจ มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยหรือ พวกเขาพานักนิติเวชและครอบครัวของเด็กๆ รีบไปที่เกิดเหตุ การขุดเริ่มขึ้น ทุกตักดิน เหมือนขุดหัวใจของพ่อแม่ ในที่สุด โครงกระดูกเล็กๆ 5 โครง ปรากฏต่อหน้าทุกคน หลังจากการยืนยัน นี่คือเด็กชาย 5 คนที่หายตัวไป พ่อแม่พังทลาย ความหวัง 11 ปี กลายเป็นความโศกเศร้าไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจพวกเขาแตกสลายยิ่งกว่า คือสภาพตอนที่เด็กๆ ตาย โครงกระดูกซ้อนกัน เหมือนการซ้อนกันเป็นชั้นๆ เสื้อผ้ายังอยู่ แต่รองเท้ากลับหายไป ที่แปลกยิ่งกว่านั้น มีหินก้อนใหญ่กดทับโครงกระดูก เห็นได้ชัดว่าถูกวางโดยมนุษย์ ข้อสรุปแรกของตำรวจ ดูผิวเผินและเหลือเชื่อ พวกเขาบอกว่าเด็กๆถูกแช่แข็งจนตาย แต่พ่อแม่ไม่เชื่อ เมื่อปีนั้นเกือบจะรีบไปค้นหาบนเขาทันที ถ้าเด็กๆแค่หลงทาง ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงเรียก และยิ่งไปกว่านั้น รายละเอียดบนโครงกระดูก เผยความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่า ทีมนิติเวชของมหาวิทยาลัยชิงบุกทำการชันสูตรอย่างละเอียด ผลลัพธ์ทำให้ขนลุก กะโหลกศีรษะของเด็ก3คน มีร่องรอยถูกตีด้วยของทื่อ และมีจุดเลือดออกชัดเจน บาดแผลร้ายแรง อยู่ที่ศีรษะ กระดูกแขนซ้ายของคิมจงชิก ถึงกับหัก เหมือนถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้น ฟันของเด็กๆ ถึงกับหลุดออกมา ในสถานการณ์ปกติ ฟันไม่หลุดง่ายๆ นักนิติเวชคาดว่า เด็กๆอาจถูกตีที่ใบหน้าอย่างแรง จึงทำให้ฟันหลุด และยังมีการค้นพบที่แปลกยิ่งกว่า แขนเสื้อของเด็กหลายคน ถูกมัดแน่นเข้าด้วยกัน เห็นได้ชัดว่าเด็กๆทำเองไม่ได้ ตัวฆาตกรน่าจะมัดพวกเขาไว้ด้วยกัน ที่ชวนตะลึงที่สุด พบชิ้นส่วนกระสุนที่เกิดเหตุ บนกะโหลกศีรษะหนึ่ง มีลูกลม2รู เหมือนบาดแผลจากปืน แต่นักนิติเวชวิจัยแล้วคิดว่า ไม่ใช่บาดแผลจากปืนธรรมดา อาจเป็นเครื่องมือแหลมคมบางอย่าง หลักฐานเหล่านี้ล้วนชี้ไปที่ นี่คือการฆาตกรรมโดยเจตนา ตำรวจเริ่มการสืบสวนใหม่ ระดมตำรวจ 20,000 นาย แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า พวกเขาสงสัย คนที่โทรศัพท์นิรนามนั้น แต่ก็หาเขาไม่พบ ความจริงของคดี เหมือนถูกฝังอยู่ในความมืดตลอดกาลผู้คนเริ่มคาดเดา เด็กๆเจอกับอะไรกันแน่ การคาดเดาครั้งแรก คือหลงทางและถูกแช่แข็งจนตาย ตำรวจตอนแรกคิดอย่างนั้น พวกเขาคิดว่าเด็กๆหลงทางบนเขา กลางคืนหนาวเกินไป สุดท้ายถูกแช่แข็งจนตาย ศพถูกฝังโดยดินถล่มจึงไม่ถูกพบ แต่ชาวบ้านโต้แย้งว่าภูเขาวุนยงอยู่ห่างจากหมู่บ้านแค่ 3 กิโลเมตร เด็กๆล้วนเป็นคนท้องถิ่น เป็นไปไม่ได้ที่จะหลงทาง และพ่อแม่ก็ขึ้นไปค้นหาบนเขาในคืนนั้น ถ้าเด็กๆยังอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ยิน ยิ่งไปกว่านั้น แขนเสื้อถูกมัด หินกดทับศพ สิ่งเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือมนุษย์ การคาดเดาครั้งที่สองคือถูกทหารฆ่าโดยไม่ตั้งใจ เพราะพบชิ้นส่วนเหล็กที่เกิดเหตุ เหมือนชิ้นส่วนกระสุน และใกล้ภูเขาวุนยง เคยมีกองทัพประจำการ ใช้ที่นั่นเป็นสนามยิงปืน บางคนสงสัย เด็กๆถูกฆ่าโดยไม่ตั้งใจ แล้วถูกทหารฝังตรงนั้น แต่การสืบสวนแสดงว่า วันที่หายตัวไป กองทัพไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆ สเปคของชิ้นส่วนเหล็กก็ไม่ตรงกับกระสุนทหาร รูบนกะโหลกศีรษะ เหมือนบาดแผลจากของมีคมมากกว่า ข้อสันนิษฐานว่าถูกทหารฆ่าโดยไม่ตั้งใจ ก็ถูกหักล้าง การคาดเดาครั้งที่ 3 คือถูกนักล่าสัตว์ฆ่า บางคนคิดว่า นักล่าบนเขาอาจฆ่าเด็กคนหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ เพื่อปกปิดอาชญากรรม จึงฆ่าเด็กคนอื่นๆ ด้วย แล้วฝังศพ แต่ตำรวจตรวจสอบ นักล่าที่ลงทะเบียนทั้งหมด ไม่มีใครต้องสงสัย การคาดเดานี้ก็ไม่น่าเชื่อถือ การคาดเดาครั้งที่ 4 คือการกระทำของคนรู้จัก บางคนรู้สึกว่า ตัวฆาตกรอาจเป็นคนที่เด็กๆ รู้จัก วันนั้นพาพวกเขาไป แล้วฆ่าและฝังศพ แต่การสืบสวนแสดงว่า พ่อแม่ของเด็กๆ ล้วนเป็นคนธรรมดา ไม่มีศัตรู และภูเขาวุนยง เป็นจุดสนใจของการค้นหาเสมอ ถ้าฆาตกรตั้งใจฝังศพ คงยากที่จะไม่ถูกพบ ความเป็นไปได้ที่คนรู้จักทำก็น้อยมาก ในที่สุด ตำรวจคาดว่า ตัวฆาตกรอาจเป็นคนที่มีอาการทางจิต หรือนักล่าสัตว์เถื่อน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังคงเป็นปริศนา วันที่ 26 มีนาคม 2004 พิธีอำลาศพของเด็กๆ จัดขึ้นที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาล พ่อแม่ร้องไห้น้ำตานองหน้า พ่อของคิมจงชิก เสียชีวิตด้วยมะเร็งตับ ไม่สามารถส่งลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ศพถูกส่งกลับไปที่โรงเรียน นักเรียนกว่า 1,800 คน เดินรอบสนาม เพื่อส่งพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้น รถศพไปที่บ้านเก่า และภูเขาวุนยง สุดท้าย ขี้เถ้าถูกโปรยลงในแม่น้ำนักดง พ่อแม่สาบาน ต้องจับฆาตกรให้ได้ วันที่ 25 มีนาคม 2006 คดีครบ 15 ปี อายุความของเกาหลีทำให้ฆาตกรถึงถูกจับ ก็ไม่สามารถถูกตัดสินได้ ตำรวจไม่มีทางเลือกนอกจากหยุดสืบสวน แต่คดีนี้ยังคงอยู่ในใจของผู้คนตลอดกาล ปี 2011 ภาพยนตร์เด็กๆเข้าฉาย นำเสนอรายละเอียดของคดีอีกครั้ง กลับบ้านเธอเด็กชายกบในปี 1992 ก็เคยทำให้ผู้คนสนใจมากขึ้น ความพยายามเหล่านี้ แต่ก็ไม่สามารถนำความจริงมาได้ ปี 2015 ประชาชนเกาหลีประท้วง อายุความ 15 ปีสั้นเกินไป ไม่ยุติธรรมเกินไป สภานิติบัญญัติในที่สุดก็แก้ไขกฎหมาย ยกเลิกข้อจำกัดอายุความในคดีฆาตกรรม ตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ตัวฆาตกรจะต้องเผชิญหน้ากับความยุติธรรม แต่คดีเด็กชายกบยังคงเป็นปริศนาที่ไม่ได้รับการแก้ไข เด็กๆในวันนั้นเจอกับอะไรกันแน่ เราอาจไม่มีวันรู้ แต่ฉันเชื่อว่าความจริงจะปรากฏขึ้นเสมอ ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ไม่เคยขาดหาย เรื่องราวของเด็ก5คนนี้ทำให้เราเห็นความมืดของมนุษยชาติ และทำให้เรารู้สึกความรักของพ่อแม่ และความภาคเพียรที่ไม่ยอมแพ้ หวังว่าสักวันหนึ่ง ตัวฆาตกรจะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อเด็กๆ ความยุติธรรมที่มาช้า อย่าลืมสมัครสมาชิก เจอกันฉบับหน้า